แต่ถ้าเป็นไฟเข้า ถ้าไฟเข้าผิดขั้วเขาจะช็อตทันทีนะครับ ถ้าไฟเข้าผิดขั้วนะ เดี๋ยวช่างจะ ลอง test เข้าให้ดูนี่ก็ได้ต่อแล้วนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามาทดลองเลย
ตัวนี้จะให้ถูกทางนะครับ บวกเป็นบวกลบเป็นลบนะ
เดี๋ยวมาดูการ
เราจะจะเปิดนะครับ
ทำงานของเขาเนาะ
นี่นะครับ การทำงานเขาก็จะดูดเข้าไปอย่างนี้นะครับ พอเปิดไฟเขาก็จะดูดอย่างนี้นะ
จะเกิดอะไรจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะ
คลิปนี้ด้วยนะคะ
ลองให้ดูนี่คือฟิวส์ตัวแรกนะคะ แต่ว่าไม่มีประกายไฟเนาะเดี๋ยวมาดูตัวที่สองนะคะ นี่ค่ะ นี่คือต่อสลับขั้วเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะนี่คือการถอต่อสลับขั้วฟิวส์จะขาดเลย เดี๋ยวจะเอาฟิวส์ให้ดูนะคะ ฟิวส์ขาดไปแล้วนะคะ เนาะแต่ตัวที่สองเราจะเห็นประกายไฟแลบเลยนะคะ ก็ติดตามตัวที่สองเนาะโอเค เมียช่างต้องย้ำก่อนนะคะ ว่านี่เป็นการ test งานลองงานให้ท่านดู